คุณผู้ชมครับล่าสุดโรเบิร์ตออกมายอมรับกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าตนเองเนี่ยขับเรือไม่เป็น แต่ว่าอยากจะลองขับนะครับมันเลยทำให้มีจังหวะที่เรือเนี่ยมันเกิดกระชากขึ้นมานะฮะจาก 3.3 น็อตอาจจะไปถึง 8 ถึง 10 น็อตเลยนะครับนั่นทำให้คุณแตงโมเนี่ยพลัดตกเรือบริเวณกาบซ้ายด้านใต้นะครับ คือมันก็ไปค้านกับสิ่งที่คุณแซนเขาบอกไว้นะฮะว่าคุณแตงโมเนี่ยเดินมาปัสสาวะที่ท้ายเรือนะครับพอปัสสาวะที่ท้ายเรือเสร็จปุ๊บนะฮะก็มีการแบบ จับขาคุณแซนนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็พลัดตกเรือไปโดยไม่ได้มีการบอกนะครับว่าเรือเนี่ยมันกระชากนะฮะมีแค่บอกว่าพลัดตกเรือไปในจังหวะที่แบบคุณแตงโมเขาดึงขาของคุณแซนนะฮะคือมันก็ไม่ให้การไม่ตรงกันแล้วนะครับซึ่งตรงเนี้ยหลายคนประชาชนหลายคนก็งงว่าเฮ้ยสรุปแล้วมันอะไรยังไงนะฮะ วันศุกร์นี้ครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าอาจจะปิดคดีนี้นะฮะวันศุกร์นะครับยังไงก็รอตามข่าวครับถึงแม้ว่าหลายคนแบบอาจจะเอ๊ะงงๆว่ามันปิดแล้วเหรอ บางคนก็แบบอ้าวอย่างนี้ถ้าเกิดว่าผลออกมายังไงก็ต้องรับไปตามนั้นถูกไหมฮะอันนี้ประชาชนก็งงอยู่นะครับก็รอดูฮะว่าวันศุกร์มันจะอะไรยังไงนะครับ